สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ครัวอร่อยแบบบ้านๆค่ะ วันนี้มาในเมนูของทานเล่นหรือว่าของว่างค่ะ ก็คือสาคูไส้หมูนะคะ รับประทานกับพริกขี้หนู ผักกาดหอม ผักชี หรือว่าผักต่างๆ ผักอื่นๆก็ได้ค่ะ และเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะคะ เดี๋ยวเราไปดูวัตถุดิบและวิธีทำกันค่ะ วัตถุดิบอย่างแรกนะคะ ก็คือกระเทียมสับค่ะ วันนี้เราใช้เป็นกระเทียมไทย ก็สับมาเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ต่อไปค่ะก็คือหอมแดงค่ะ วันนี้เราก็ใช้เป็นหอมแดงที่สับเรียบร้อยแล้วเหมือนกัน ต่อไปค่ะก็คือหัวไชโป๊หวานค่ะ ก็สับมาเสร็จแล้ว ต่อไปค่ะก็คือถั่วลิสงนะคะ ถ้าเป็นถั่วลิสงที่คั่วเองแล้วก็บดเองก็ยิ่งดีค่ะ วัตถุดิบต่อไปค่ะก็คือสามเกลอค่ะ วันนี้เราใช้สามเกลอเป็นแบบกระปุกนะคะ ทำสำเร็จมาเรียบร้อยแล้วค่ะ และวัตถุดิบต่อไปค่ะก็คือหมูสับ และขั้นตอนต่อไปเดี๋ยวเรามาเจียวกระเทียมกันก่อนค่ะ อย่างแรกเลยก็คือตั้งกระทะค่ะ ใส่น้ำมันลงไป จากนั้นก็ใส่กระเทียมลงไปเจียวค่ะ ขั้นตอนนี้เดี๋ยวเรามาดูวิธีการเจียวกระเทียมกันก่อนค่ะ จริงๆแล้วถ้าเกิดว่าใครขี้เกียจเจียวนะคะ สามารถที่จะ ซื้อได้ เดี๋ยวนี้ก็มีกระเทียมเจียวที่สำเร็จขายแล้วนะคะ แต่วันนี้เราต้องการน้ำมันที่ใช้สำหรับเจียวกระเทียมด้วยนะคะ เพื่อทาตรงสาคูไม่ให้สาคูติดกันนะคะ ก็จะได้ความหอมของน้ำมันกระเทียมด้วยค่ะ แล้วในการเจียวกระเทียมนะคะ ก็ต้องระวังด้วยนะคะ เมื่อกระเทียมได้แล้วเนี่ย เขาจะขึ้นมาเปลี่ยนสีอีกหนึ่งระดับนะคะ ก็ต้องรีบเอาขึ้นนิดนึง แล้วก็เอามากรองน้ำมันออกค่ะ ต่อไปค่ะ เราใช้เป็นกระทะอันเดิมนะคะ จากนั้นก็ติดแก๊สค่ะ ใส่หมูลงไป แล้วก็ตามด้วยหอมแดงสับค่ะ และขั้นตอนนี้ค่ะ เราก็จะผัดทั้งสองอย่างไปจนกว่าทั้งสองอย่างจะสุกก่อนค่ะ หมูสับกับหอมแดงก็สุกแล้วค่ะ ต่อไปค่ะ เราใส่หัวไชโป๊หวานลงไป ตรงนี้ถ้าใครใส่เป็นหัวไชโป๊เค็มนะคะ ถ้ามีเป็นหัวไชโป๊เค็ม ก็ต้องล้างความเค็มออกก่อนนะคะ แต่วันนี้เราใช้หัวไชโป๊หวาน ขั้นตอนนี้เราก็ผัดต่อค่ะ และขั้นตอนต่อไปค่ะ เราจะใส่เป็นสามเกลอลงไปนะคะ สามเกลอสำเร็จรูปนะคะ ตรงนี้หาซื้อได้ที่เซเว่นอีเลฟเว่นนะคะ สามเกลอมีอะไรบ้าง มีรากผักชี มีกระเทียม มีพริกไทยนะคะ ตำให้ละเอียดก็จะได้เป็นสามเกลอนะคะ สำหรับคนที่ ไม่ได้ซื้อสามเกลอสำเร็จรูปมาใช้นะคะ แต่วันนี้เราใช้เป็นสำเร็จรูปนะ และขั้นตอนนี้ก็ผัดต่อค่ะ เดี๋ยวเราจะมาเริ่มปรุงรสชาติกันค่ะ วันนี้เราจะใส่เป็นน้ำตาลมะพร้าวลงไป แล้วก็ตามด้วยซีอิ๊วขาวค่ะ ตรงนี้ก็ปรุงไปแล้วก็ชิมไปนะคะ ผัดไปเรื่อยๆแล้วก็ชิมค่ะ รสชาติของไส้สาคูนะคะ ก็จะมีความหวาน แล้วก็จะมีความเค็มแทรกมาเล็กน้อยค่ะ ส่วนใครที่ชอบเป็นผงปรุงผงชูก็สามารถใส่ได้เลยนะคะ ในขั้นตอนตรงนี้ค่ะ และเราก็จะผัดต่อไปเรื่อยๆค่ะ ผัดไปแล้วก็เช็คความแห้งของเขาสักเล็กน้อยนะคะ ของไส้สาคูนะคะ เช็คความแห้งด้วยค่ะ ส่วนไฟที่ใช้จะใช้เป็นไฟอ่อนค่อนไปทางกลางค่ะ และขั้นตอนต่อไปค่ะ ใส่ถั่วลิสงลงไป จากนั้นก็ทำการผัดต่อค่ะ ผัดไปนะคะ เราก็เช็คด้วยนะคะ เพราะว่าเราต้องการความหนืดที่สามารถจะปั้นเป็นลูกวงกลมได้ค่ะ เมื่อได้แล้วเราก็ปิดแก๊สแล้วเราก็ทิ้งไว้ให้เย็นนะคะ หลังจากนั้นก็หันมาแช่เมล็ดสาคูค่ะ เทเมล็ดสาคูลงในถ้วยนะคะ จากนั้นก็เทน้ำลงไปค่ะ เวลาที่เราจะแช่เมล็ดสาคูนะคะ เราจะแช่ทั้งหมด 15 นาทีค่ะ หลังจากที่แช่ไปแล้ว 15 นาทีก็หันมาปั้นไส้สาคูนะคะ ไส้สาคูตอนนี้ก็เย็นแล้วค่ะ ก็ปั้นได้ง่ายแล้วนะคะ เราก็ปั้นเป็นลูกกลมๆค่ะ ก็ไม่เล็กจนเกินไป แล้วก็ไม่ใหญ่จนเกินไปนะคะ เอากำลังพอดีพอเหมาะนะ แล้วนี่ก็คือไส้สาคูที่เราได้ปั้นเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ แล้วก็นี่ก็คือเมล็ดสาคูที่แช่ครบแล้ว 15 นาทีนะคะ เราก็กรองเอาน้ำออกทิ้งไป จากนั้นเดี๋ยวเรามาเริ่มปั้นสาคูกันเลยค่ะ ก่อนอื่นนะคะ ต้องล้างมือให้สะอาดก่อนค่ะ หยิบสาคูนะคะมาวางไว้ที่มือ แล้วก็แผ่ให้เขาเป็นบางๆนะคะ จากนั้นก็หยิบไส้ขึ้นมาวางไว้ตรงกลาง แล้วก็ค่อยๆตะล่อมเม็ดสาคูนะคะ เอาให้เขารอบๆของไส้สาคูนะคะ เอาให้ทั่วค่ะ ตะล่อมตะล่อมขึ้นมา ปั้นลูกแรกนะคะ ก็จะมีความช้านิดนึงนะคะ เดี๋ยวพอเราปั้นไปเรื่อยๆนะคะ ก็จะเกิดความเร็วความชำนาญขึ้นค่ะ ทีนี้ความหนาความบางของสาคูนะคะ ก็ตามชอบเลยค่ะ บางคนก็ชอบหนา บางคนก็ชอบบางนะคะ ตรงนี้ก็เลือกเอาเลยค่ะว่าชอบแบบไหนค่ะ เดี๋ยวเราจะปั้นให้ดูอีกหนึ่งลูกนะคะ แล้วก็เดี๋ยวทั้งหมดเนี่ยเราก็จะปั้นให้เสร็จครบหมดเลยนะคะ ที่เราได้ทำทั้งหมดค่ะ ขั้นตอนของการปั้นเม็ดสาคูก็เสร็จแล้วค่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มนึ่งกันเลยค่ะ น้ำมันเจียวนะคะ น้ำมันเจียวของกระเทียมนะคะ เราก็ใช้เป็นพายค่ะ จุ่มน้ำมันนะคะ แล้วก็ทาไปที่ซึ้งเลยค่ะ วันนี้เราไม่ได้ใช้ใบตองนะคะ เพราะว่าเราหาใบตองไม่ได้ ก็ใช้ซึ้งนี้เลยนะคะ ทาน้ำมันลงไป จากนั้นก็วางสาคูค่ะลงไป แต่อย่าให้วางติดกันนะคะ เพราะถ้าวางติดกันเนี่ย พอเราสาคูเขาสุกเนี่ยเขาติดกันแน่นอนค่ะ เพราะฉะนั้นต้องวางห่างๆกันค่ะ ก็ซึ้งที่เราจะนำมานึ่งนะคะ เราก็ตั้งน้ำรอไว้เลยค่ะ รอให้น้ำเดือดไว้เลย เมื่อเสร็จแล้วนะคะ เรียงเสร็จแล้วเราก็นำไปตั้งนะคะ แล้วก็ปิดฝาค่ะ เราจะนึ่งทั้งหมดใช้เวลา 4 นาทีค่ะ เมื่อครบ 4 นาที เปิดฝาออกมาจะหน้าตาเป็นแบบนี้ เป็นขาวๆอย่างนี้ไม่ต้องตกใจนะคะ เดี๋ยวพอเขาเริ่มเย็นเขาเซ็ตตัว สาคูก็จะมีความใสค่ะ และขั้นตอนนี้ค่ะ น้ำมันที่ได้จากเจียวนะคะ น้ำมันกระเทียมก็ทาลงไปค่ะ เพื่อที่จะไม่ให้สาคูติดกัน แล้วก็จะได้ความหอมของน้ำมันเจียวกระเทียมค่ะ ค่ะ เดี๋ยวเราไปจัดเสิร์ฟกันค่ะ ก็เตรียมเป็นผักกาดนะคะ ผักกาดหอมผักชี ก็เตรียมจัดใส่จานไว้เลยค่ะ จากนั้นก็ตักสาคูลงไปในจานเลยค่ะ เห็นไหมคะ สาคูจะไม่ติดกันเลยนะคะ เพราะว่าน้ำมันกระเทียม เสร็จแล้วต่อไปเราก็โรยกระเทียมที่เราได้เจียวไว้ค่ะ ถ้าเราเจียวกระเทียมเองนะคะ จะได้กระเทียมที่มีความหอม และที่ขาดไม่ได้เลยนะคะ ก็ต้องมีพริกขี้หนูสวนด้วยค่ะ วางตกแต่งให้สวยงาม แล้วนี่ล่ะค่ะ ก็เป็นอันเสร็จแล้วนะคะ กับวิธีการทำสาคูไส้หมูค่ะ เป็นยังไงบ้างคะกับคลิปนี้แล้วก็เมนูนี้แล้วก็หวังว่าทุกคนจะชอบคลิปนี้นะคะ แล้วถ้าเกิดว่าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดติดตามให้ด้วยค่ะ แล้วเดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ในคลิปหน้าขอให้เพื่อนๆสนุกกับการทำอาหาร วันนี้แอดมินไปก่อนแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ